สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมโชติพระบ้านๆนะครับ วันนี้ผมมีพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ แต่เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์คะแนนนะครับ พิมพ์คะแนน ที่อยู่ในเลี่ยมนะครับ ซึ่ง จะเป็นเลี่ยมที่ค่อนข้างจะมีอายุนะครับเลี่ยมนี้น่าจะมีอายุ เราสังเกตได้จาก วัสดุเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะมีอายุในการ นำมา เข้ากรอบองค์พระองค์นี้นะครับ สังเกตได้จากสีของ พลาสติกเนี่ยนะครับเขาจะมี ความเก่านะครับ มีความเก่ามีอายุ ซึ่งถามว่า กรอบกับพระเนี่ยเขามีอายุแต่ต่างกันนะครับ องค์พระจะมีอายุมากกว่ากรอบนะครับ แต่ว่าสมัยนั้นยังไม่มีกรอบนะครับ สมัยหลวงปู่ แต่พูดรวมๆว่ากรอบนี้เป็นกรอบที่ อย่างน้อยก็ต้องมี 50 ปีขึ้นนะครับ กรอบนี้นะครับ การเลี่ยมแบบนี้นะครับ เลี่ยมแบบโบราณนะครับ เลี่ยมง่ายๆนะครับ ก็ไม่ได้มี อะไรพิถีพิถันมากเท่าไหร่นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม องค์นี้จะเป็นพระพิมพ์คะแนนนะครับ ท่านผู้ชม เป็นพระพิมพ์คะแนนนะครับ จะมีเนื้อหาค่อนข้างสวยงาม เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ พิมพ์คะแนนแต่เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ ด้านหลังนี้เราจะเห็นนะครับ มวลสารของหลวงปู่โต นะครับ เป็นสูตรที่เราพบเห็นกันอยู่แล้วในเนื้ออย่างนี้นะครับ เนื้อลักษณะนี้ นี่ครับองค์พระ ถ้าเรามองดีๆก็จะเหมือนกับเป็นพิมพ์ คล้ายๆพิมพ์สังกติมีหูนะครับ แต่องค์นี้ไม่ใช่พิมพ์สังกตินะครับ เป็นพิมพ์พระประธาน เป็นพระพิมพ์คะแนน เข้าใจว่าเป็นคะแนนร้อยนะครับ เพราะองค์นี้จะองค์ไม่ใหญ่นะครับท่านผู้ชม องค์ไม่ใหญ่ จะองค์เล็กกว่าที่ผมนำเสนอในคลิปก่อนนี้นะครับ องค์นี้องค์ไม่ใหญ่ นะครับ เดี๋ยวจะลองวัดให้ดูนะครับว่า เขากว้างยาวประมาณกี่เซนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับองค์พระก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม เซนกว่าๆนะครับ ความยาว 1 เซนกับ3 มิลนะครับ ความกว้างก็อยู่ประมาณ 8 มิล 8 มิลถึง 9 มิลนะครับ ประมาณนี้ ครับ องค์พระนี้ประมาณนี้นะครับผู้ชม เป็นพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์คะแนนนะครับ ที่อยู่ในเลี่ยมเก่านะครับ อันนี้เขาเรียกอยู่ในเลี่ยมเก่าเพราะว่า คงจะถอดออกมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะทำให้องค์พระเสียหายนะครับ แต่ในองค์พระนี่อยู่สมบูรณ์นะครับ นี่เราจะเห็นด้านข้างได้ด้วยนะครับ ก็ดูได้ที่เท่าที่เห็นได้นะครับผู้ชม นะครับ เราจะเห็นด้านข้างได้นะครับ ถ้าไปส่ององค์จริง เราก็จะเห็นได้ค่อนข้างจะ มากกว่าถ่ายในกล้องนี่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับองค์พระสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์เราจะเห็นใบหู เหมือนหูใบสีนะครับนี่เขาเรียกหูใบสีนะ หน้าวงแขนนะครับ เป็นพระที่หลวงปู่โตสร้างนะครับตรงนี้เป็นวัดระฆังนะครับ ด้านหลังนะครับ เราจะเห็นชัดเจนนะครับ มวลสารนี้ก็คือมวลสารของ หลวงปู่อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับองค์พระ หูใบสีนะครับ ก็เป็นพระที่เหมาะสำหรับเด็กนะครับ สุภาพสตรี ห้อยติดตัวก็คือองค์จะ เล็กกระทัดรัด สวยงามนะครับ แต่พุทธคุณเข้มขลัง เท่ากับพระองค์ใหญ่เหมือนกันนะครับ ด้วย ผงวิเศษของหลวงปู่นะครับ อันนี้เป็นองค์สีขาวนวลเลยท่านผู้ชม สวยงามทีเดียวนะครับ องค์สีขาวนวล นี่ครับ ถ้าแกะมานี่องค์พระอาจจะ มีการ เสียหายได้นะครับ ผมเลยคิดว่า เอาไว้แบบนี้ดีกว่านะครับ แล้วเป็นการเลี่ยมโบราณ ซึ่ง เขาก็เลี่ยม แต่ไม่ใช่ว่าเลี่ยมสมัยหลวงปู่นะครับ เพราะสมัยหลวงปู่ยังไม่มีเลี่ยมอยู่แล้วนะครับ แต่ก็เป็นเลี่ยมโบราณนะครับ ซึ่งเป็นเลี่ยมสมัยเก่า ครับ ก็นำมาให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมเช่าบูชากันครับสำหรับพระ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์คะแนนนะครับ องค์นี้ผมเข้าใจว่าเป็นคะแนนร้อยนะครับ เพราะองค์จะเล็ก จะมีคะแนนร้อยคะแนนพัน นะครับ ก็ ลอง ดูนะครับ ท่านใดสนใจอยากรับไปบูชานะครับ สอบถามมาได้ที่เบอร์นะครับ เบอร์ข้างบนนะครับ นี่ครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ กดถูกใจกดแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ